สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆหลังจากที่โมได้แนะนำไม้ฟอกอากาศไม้มงคลในกลุ่มกวักมรกตกันไปหลายต้นแล้วนะคะเรามาทำความรู้จักน้องกวักมรกตให้มากไปกว่านี้นะคะ กวักมรกตนะคะเป็นไม้อวบหนามค่ะจะมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะรากคล้ายรากกระชายค่ะการขยายพันธุ์กวักมรกตนะคะสามารถทำได้หลายวิธีด้วยกัน เช่นการตัดกิ่งนะคะตัดกิ่งแล้วนำมาชำด้วยขุยมะพร้าวห่อตุ้มแบบนี้นะคะนี่เลยค่ะนี่เป็นการชำกิ่งนะคะเรานำกิ่งที่เราตัดนะคะเลือกขนาดกิ่งให้พอเหมาะนะคะไม่อ่อนจนเกินไปและก็ไม่แก่จนเกินไปนะคะนำมาชำด้วยขุยมะพร้าวห่อตุ้มแบบนี้ทิ้งไว้เลยนะคะ และการผ่าผ่าหัวหรือว่าผ่ากอของเขานะคะสำหรับการผ่าหัวหรือผ่ากอโศภิตาไม่อยากจะแนะนำนะคะเนื่องจากว่าน้องจะเจอปัญหาการ เจริญเติบโตชะงักนะคะอย่างเช่นน้องต้นนี้นะคะโศภิตาก็ผ่ามาจากกอใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะน้องก็ ฝ่าจะ ลากเดินฝ่าจะ แทงหน่อน้องเกิดอาการชะงักเห็นไหมคะหน่อเล็กนิดเดียวเองค่ะสำหรับนี่ก็เป็นการผ่าแยกหูแยกลำต้นแยกกิ่งออกมาจากกอนะคะ และการชำใบค่ะท่านผู้ชมสำหรับการชำใบค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับการชำใบนะคะโศภิตาก็จะใช้วัสดุการชำใช้ขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวกับทรายนะคะ ส่วนชุดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะคือน้องอ่าแทงหน่อแล้วนะคะโศภิตาก็ได้เปลี่ยนวัสดุปลูกตั้งแต่ช่วงที่น้องมีหัวมีรากนะคะโศภิตาก็นำเขามาเปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะอ่าและตอนนี้หน่อของเขาก็แทงออกมาให้เราเห็นแล้วนะคะแบบนี้เลยค่ะและนี่ก็เป็นการชำใบนะคะ สำหรับกวักมรกตนะคะเป็นไม้ที่ขยายง่ายค่ะ กวักมรกตชอบความชื้นในดินน้อยนะคะเขาเป็นไม้ที่อวบน้ำนั่นเองค่ะเขาจึงชอบความชื้นในดินน้อยก็คือไม่ชอบชื้นแฉะค่ะชอบความโปร่งนะคะวัสดุปลูกที่โศภิตาใช้ก็จะเป็นอ่า ถ่านค่ะ ถ่านสำหรับหุงต้มนะคะ แล้วก็หินภูเขาไฟ บางครั้งโศภิตาก็จะใช้หลายๆอย่างรวมกันก็จะมีมะพร้าวสับละเอียดนะคะ ใบก้ามปู และก็หินภูเขาไฟรวมทั้งเพอร์ไลท์ด้วยนะคะ เพื่อช่วยให้น้องมีความโปร่งนะคะ การรดน้ำโศภิตาก็จะลด ดูที่วัสดุปลูกของเขานะคะ ถ้าน้องแห้งจนเกินไป เราก็รดน้ำน้องได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้น้องชื้นแฉะมากเกินไปนะคะ สำหรับแสงค่ะ กวักมรกตเป็นไม้ที่ต้องการแสงแดดส่องถึงนะคะ ของโศภิตาก็จะอยู่ใต้สแลนประมาณเจ็ดสิบนะคะ เราก็จะเลี้ยงน้องแบบนี้นะคะ น้องก็จะมีลายด่างสวยๆให้เราได้เห็นนะคะ กวักมรกตเป็นไม้ด่างนะคะ เขาก็จะมีทั้งลายด่างสวยๆ ใบเผือกนะคะ หรือว่าหน่อเผือกที่จะออกตามตามมานะคะ เนื่องจากว่าน้องมีเชื้อด่างนั่นเองค่ะ ก็เพื่อนๆพี่ๆก็ต้องทำใจนะคะ กับการเลี้ยงไม้ด่างนะคะ และคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำกวักมรกตได้จบสิ้นแล้ว โศภิตา ไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ คลิปหน้าโศภิตาจะนำไม้มงคลตัวไหนมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆได้รู้จักอีก ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ